กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับช่อง Free Day Story นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ก่อนนะครับ ปีอะไรวะ65หรือเปล่า นั่นแหละครับ ก็รู้กันดีเนาะว่าช่วงนี้ก็โควิดระบาดเยอะเนาะ ก็ไปไหนไม่ได้ ก็เลยกะว่าจะขี่เข้าป่าแก้มือต่อจากวันนั้นนะครับ ก็ได้ไปตึงโซ่มาแล้วตอนนี้ ไม่ใช่ตึงสิ ตัดโซ่มา แล้วก็เปลี่ยนท่อด้วย ตอนนั้นน่าจะเป็นท่ออีกใบนะ ถ้าจำไม่ผิด ครับ เดี๋ยวก็ จะไปขี่เข้าป่ากันครับ แก้มือจากวันนั้น เดี๋ยววันนี้จะขี่เข้าไปให้ลึกกว่าเดิมครับ จะต้องข้ามกองไม้นั่นให้ได้เลยวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปกันเลย ไปกัน ลุย อ้าว มีคนมาทำทางใหม่ให้วะไม่ได้มานาน ทีแรกมีกองไม้อยู่ตรงนี้นะ โอ้โห ไม่ได้มานานเลย ไปลุยต่อครับ เราจะไปขึ้นอีกฝั่งกัน ไปได้ไหมเนี่ย เออ เออ ล้อจมแล้ว เอา โอ้ยหลังเปื้อนแล้ว โอ้ย ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ไปไม่ได้ เละหมดครับ โอ้ ถอยแล้ว ถอยก่อน ถอยไปตั้งหลัก โอ้โห อย่างเละเลย ครับตอนนี้ก็ไปไม่ได้ครับโอ้โห ดูสภาพล้อหน้าดิ โอ้โห ดูข้างหลัง หลังผมเปื้อนหมดเลยตอนนี้ ดู โอ้มันดีดขึ้นหลังอ่ะ ดูสภาพหมวกกันน็อกผม โอ้นี่ขนาด ข้างหน้านะเพราะว่าข้างหน้ามันไม่มีบังโคลนไง มันก็เลยเป็นแบบนี้ สรุปก็ยังไปไม่ได้อยู่ดี วันนั้นมาถึงแค่ตรงนู้นนะ ตรงแถวๆนั้นอะ เพราะว่ามีตอไม้เต็มนี่ไปต่อไม่ได้ไง แต่ไม่รู้ใครไม่รู้มาเคลียร์ทางให้เรา เหมือนเขาจะรู้ว่าเราจะมาเนาะ เขาก็เลยเคลียร์ทางให้ โอ้ อีกนิดเดียวจะขึ้นไปบนนั้นได้แล้วเนี่ย ไปไม่ได้ เอาอีกแล้ว ดูทาง โอ้ เดินก็จมแล้วมั้งอย่างเงี้ย โอ้โห จมแล้วเนี่ย มันต้องมียางวิบากหรือเปล่าถึงจะขึ้นไปได้ คงมาได้แค่นี้แหละ มาครั้งที่สองก็ล่มเหมือนเดิม ครั้งแรกก็ล่ม ครั้งที่สองก็ล่ม พอแล้วไม่มีครั้งที่สามแล้วอย่างงี้ โอ้โห ไม่ได้นะอย่างงี้ ต้องมีรถวิบากแล้วอย่างเงี้ย ครับ ตอนนี้ก็กลับมาบ้านแล้วครับ ไม่ถ่ายมาละ เปื้อนหมดแล้วตอนนี้ ดูสภาพรถ เละเลย ดูหมวกกันน็อก ดูเสื้อผมดิ โอ้อย่างเละเลย ไม่ถ่ายมาแล้ววันนี้ <laughs> ก็เห็นหลายคนเนาะ คอมเมนต์มาบอกว่าใช้งบประมาณทำรถคันนี้เท่าไหร่ เห็นหลายคนเลย ถามเข้ามาก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาตอบคำถามให้นะ ว่าอะไรยังไงกี่บาท ต้องซื้ออะไรบ้าง ต้องแปลงอะไรหรืออะไรยังไง นั่นแหละ พูดให้งงทำไมวะ ครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละเนาะ เพราะเดี๋ยวผมจะต้องไปอาบน้ำละ ดูตัวผมเละหมดแล้ว ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ 200 Subscribe แล้ว ขอบคุณคนดูทุกคนนะครับที่ติดตามผม ก็ผมจะทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ